สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้ก็มา ให้อาหารปลานะครับที่สระขุนมูลศาสตร์นะครับอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไม่รู้กับปลางู
น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ยามเย็นอย่างที่เห็นนะครับ แสงแดดอาจจะ ส่องกระทบ กล้อง ปลาเยอะมากนะครับ มีแต่ปลานิลนะครับนี่ ดูครับตัวใหญ่มากปลานิล
กินดูกินดูอุ้ย อุ้ย
นี่ครับเพื่อนๆดูครับปลาตัวใหญ่ครับต้นปลาดุกครับปลาดุกยักษ์
ไม่ถึงปากเขาสักทีอ่ะโอ้ยถึงแล้ว
โอ้โหดูครับ ปลาดุกยักษ์ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ
โอ้ยถึงปาก โอ้ยเข้าปาก
เดี๋ยวเอากล้องไปใกล้ๆน้ำนะครับ
อุ้ยดูดูปลาสีส้มส้มดูทำปากดิ ปลาส้มไม่ได้กินเลยปลาส้ม
นี่ครับเพื่อนๆครับ จับไปสัก โลสองโลไหมครับ
ไม่ซื้อหาไม่เป็น เอาแบบเป็นเป็นเป็นเม็ดดีกว่า